สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้เฮียฮงจะมาตอบคำถามลูกค้าที่มีถามมาเกี่ยวกับระบบน้ำนะฮะ ทำไมเราต้องใช้น้ำยาหม้อน้ำ เติมในหม้อน้ำครับ เดี๋ยวเฮียฮงมาเฉลยให้ฟังนะฮะ น้ำแต่ละประเภทมันจะไม่เหมือนกันนะนะคุณพิเชษนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือน้ำยาหม้อน้ำสำหรับเติมหม้อน้ำ
ค่ะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่แจ็ค
หกร้อยบาทค่ะ
อันนี้หกร้อยบาทสำหรับเติมหม้อน้ำนะครับ อันนี้น้ำกลั่น สำหรับเติมแบตเตอรี่
ค่ะ
เท่าไหร่ครับยี่สิบบาท
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทนะครับ อันนี้น้ำรับประทาน
น้ำดื่มธรรมดาครับ
สิบบาทนะครับ ราคามันผิดกันนะครับ แต่ถามว่าฉุกเฉินเอาไปเติมในน้ำหม้อน้ำได้ไหม เติมได้นะครับ แต่เฮียฮงไม่แนะนำเนื่องจากความร้อนในหม้อน้ำมันสูง
ค่ะ
นะ เดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะแล้วพี่เชษลองเทน้ำเปล่าดูสิครับ อ่า อันนี้คือน้ำเปล่านะฮะ โอเค ก็คือน้ำเราดื่มเนี่ยเนาะนะครับ อ่า อันนี้น้ำกลั่นอ่ะพี่แจ็คน้ำกลั่นครับ อ่าทีมงานขอน้ำยาหม้อน้ำหน่อยครับ น้ำยาหม้อน้ำหน่อยครับ
นี่ครับสำหรับตัวครับ
อ่าโอ้พี่แจ็คจะเทหกเอา
เอาเชือกบัง
นะครับ นะครับ อันนี้เขินครับสองคนนานๆออกกล้องทีนะฮะ คุณแจ็คมีแฟนยังครับ ยังโสดนะโอเคครับนะฮะ อ่านะครับ นี่ครับ เรามาดูกันนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ น้ำยาหม้อน้ำของ ISUZU เราจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วถ้าเราจับเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความเป็นสารเคมีนะครับ มันจะอุ่นๆนิดๆนะฮะ อันนี้สำหรับเติมหม้อน้ำ จุดเดือดจะสูงมาก นะครับ เกิน สองร้อย องศาแน่นอน
เกินครับ
นะครับ ส่วนน้ำกลั่นเนี่ยฮะ อันนี้นะครับ มันเป็นน้ำกลั่นบริสุทธิ์ อันนี้ควรจะเติมแบตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ไม่ควรเอามาปนกันนะครับ ส่วนน้ำดื่มนี้ควรเอาไปรับประทาน ดื่มกินนะครับ ฉะนั้นน้ำสามประเภทนี้เฮียฮงแนะนำนะครับ จากฝ่ายเทคนิคเลย เราไม่ควรเอามาปนกันนะฮะ น้ำยาหม้อน้ำก็เติมหม้อน้ำ
ค่ะ
อันนี้เติมแบตเตอรี่
ค่ะ
อันนี้เราไว้รับประทาน นะครับ แต่ตัวนี้รถหนึ่งคัน จะใช้ประมาณห้ากระป๋อง
สามร้อยหกสิบ
ใช้ ห้ากระป๋อง
ใช้สามสิบลิตร
อ่า ใช้เยอะหน่อยนะครับ แต่ระยะการเปลี่ยนมันนานนะ เท่าไหร่ครับ ระยะการเปลี่ยนเรา
ระยะการเปลี่ยนคือหกแสนกิโลดูภายในสามปีครับ
โอ
ยังยังยัง
้ อ่า เปลี่ยนแพงนะครับ แต่เราใช้ได้สามปี
ใช่ครับหกแสนกิโลครับ
หรือหกแสนกิโลแล้วไม่มีสนิมด้วยนะครับ ยังไงยงแนะนำนะครับ ถ้าเป็นหม้อน้ำ ISUZU ต้องใช้น้ำยาหม้อน้ำ ISUZU เท่านั้นนะครับ อ่า สรุปพี่แจ็คมีแฟนยังครับในคลิป หัวหน้าอะไร ยังโสดใช่ไหมฮะ อ๋อ ยังโสดนะครับ โอเค นะฮะ ยังไงวันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปเฮียฮงนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เฮียฮงด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ สวัสดีครับ